สกรูหัวแฉกที่ขึ้นสนิมแบบนี้ครับ ไม่สามารถขันได้ตามปกติ เพื่อนๆมีวิธีเอาออกกันอย่างไรครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมตั้มตั้มกับช่องทำให้ดูครับ ส่วนวิธีของตั้มตั้มในวันนี้นะครับ ตั้มตั้มใช้เป็นใบเลื่อยตัดเหล็กครับ เพราะใบอย่างเดียวแล้วก็หั่นเข้าไปครับ หั่นหั่นหั่น หั่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ เราจะหั่นให้เป็นร่องนะครับ จนกว่าจะสามารถใช้ไขควงแบนครับ ขันได้ครับ ก็ได้ได้ที่แล้วนะครับ ก็เอาไขควงแบนมาขัน ค่อยๆขันไปครับ ออกมาครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ครับ นี่เป็นวิธีของตั้มตั้มนะครับ เพื่อนๆท่านไหนมีวิธีที่ง่ายกว่านี้มาแบ่งปันกันได้ครับ สวัสดีครับ